กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง มุ่งมั่นในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู คุ้มครอง และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอย่างสมดุลและยั่งยืน ภายใต้การนำของผู้บริหาร นายปิ่นศักดิ์สุรสวดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นายเผด็จลายทอง รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และนายอุกฤษสตะภูมินทร์ รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ร่วมกันขับเคลื่อนองค์กร ไปสู่ความยั่งยืนของทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง วิสัยทัศน์พิทักษ์รักษาสร้างคุณค่าทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ด้วยพลังสังคม เพื่อยกระดับเศรษฐกิจและวิถีชีวิตที่ยั่งยืน พันธกิจกำหนดนโยบาย วางแผน และบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง โดยยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์และการใช้ประโยชน์ที่ยั่งยืน โดยการขับเคลื่อนการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอย่างมีประสิทธิภาพ บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ การมีส่วนร่วมของประชาชน และกลไกกฎหมายที่ชัดเจน เพื่อความมั่งคั่ง สมดุล และยั่งยืนของทะเลไทย เสริมสร้างความมั่นคงทางสังคม และเศรษฐกิจของประเทศ ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กรมได้รับการพิจารณางบประมาณจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ดสาม ล้านบาท เป็นรายจ่ายประจำ เจ็ดร้อยหกสิบแปดจุดศูนย์เก้า ล้านบาท รายจ่ายลงทุน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหกจุดหกสี่ ล้านบาท โดยมีแผนการดำเนินงาน เจ็ด แผนงานดังนี้ หนึ่ง แผนงานบุคลากรภาครัฐ สอง แผนงานพื้นฐานด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สาม แผนงานยุทธศาสตร์สร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน ป้องกันการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ สี่ แผนงานยุทธศาสตร์สร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนบนสังคมเศรษฐกิจภาคทะเล ห้า แผนงานยุทธศาสตร์การบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดิน หก แผนงานบูรณาการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว เจ็ด แผนงานบูรณาการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กรมได้รับการพิจารณางบประมาณแผนงานโครงการจำแนกตามงบรายจ่ายดังนี้ หนึ่ง แผนงานบุคลากรภาครัฐ สี่ร้อยแปดสิบสองจุดห้าสอง ล้านบาท โดยจำแนกตามงบรายจ่าย แบ่งออกเป็นงบบุคลากรจำนวน สี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง ล้านบาท งบดำเนินงานจำนวน สิบห้า ล้านบาท สอง แผนงานพื้นฐานด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วงเงิน สี่ร้อยสิบห้าจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท โดยจำแนกตามงบรายจ่าย แบ่งออกเป็นงบดำเนินงานจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด ล้านบาท งบลงทุน สองร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ล้านบาท งบอุดหนุน สอง ล้านบาท และงบรายจ่ายอื่นๆ หนึ่งจุดเก้าสอง ล้านบาท สาม แผนงานยุทธศาสตร์สร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน ป้องกันการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ วงเงิน สาม ร้อยยี่สิบสองจุดหกสาม ล้านบาท มีสองโครงการสำคัญ หนึ่ง โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการอนุรักษ์ฟื้นฟูและป้องกันทรัพยากรป่าชายเลนเพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนบนสังคมเศรษฐกิจสีเขียว สอง โครงการส่งเสริมการปลูกไม้ป่าชายเลนเศรษฐกิจในพื้นที่เอกสารสิทธิ์ของภาคเอกชนโดยจำแนกตามงบรายจ่ายแบ่งออกเป็นงบดำเนินงานจำนวน ยี่สิบจุดเจ็ดหก ล้านบาทงบลงทุน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดสามเจ็ด ล้านบาทงบอุดหนุน สี่จุดศูนย์เก้า ล้านบาทและงบรายจ่ายอื่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสี่หนึ่ง ล้านบาท สี่ แผนงานยุทธศาสตร์สร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนบนสังคมเศรษฐกิจภาคทะเลวงเงิน แปดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่สอง ล้านบาทมีห้าโครงการสำคัญ หนึ่ง โครงการการพัฒนาและบริหารจัดการสู่ความยั่งยืนของฐานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง สอง โครงการขับเคลื่อนการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สาม โครงการบริหารจัดการขยะทะเล สี่ โครงการบริหารจัดการชายฝั่งทะเลและการป้องกันแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งอย่างเป็นระบบ ห้า โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการอนุรักษ์ฟื้นฟูและป้องกันทรัพยากรทางทะเลเพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนบนสังคมเศรษฐกิจภาคทะเลโดยจำแนกตามงบรายจ่ายแบ่งออกเป็นงบดำเนินงานจำนวน ห้าสิบสามจุดสี่หก ล้านบาทงบลงทุน ห้าร้อยสิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด ล้านบาทงบอุดหนุน สิบสอง ล้านบาทและงบรายจ่ายอื่น สองร้อยหกสิบสี่จุดสี่เจ็ด ล้านบาท ห้า แผนงานยุทธศาสตร์การบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดิน สามสิบสองจุดแปดห้า ล้านบาทได้แก่โครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน One Map โดยจำแนกตามงบรายจ่ายแบ่งออกเป็นงบรายจ่ายอื่น สามสิบสองจุดแปดห้า ล้านบาท หก แผนงานบูรณาการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว สิบสองจุดเก้า ล้านบาทได้แก่โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโดยจำแนกตามงบรายจ่ายแบ่งออกเป็นงบรายจ่ายอื่น สิบสองจุดเก้า ล้านบาท เจ็ด แผนงานบูรณาการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ศูนย์จุดห้าแปด ล้านบาทได้แก่โครงการยกระดับความโปร่งใส มีธรรมาภิบาลและก้าวไปสู่องค์กรสตรององค์กรพอเพียงต่อต้านทุจริตโดยจำแนกตามงบรายจ่ายแบ่งออกเป็นงบรายจ่ายอื่น ศูนย์จุดห้าแปด ล้านบาทผลการเบิกจ่ายปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบิกจ่ายทั้งสิ้น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม ล้านบาท เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีงบประมาณคงเหลือ ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าสาม ล้านบาท ซึ่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้มีความมุ่งมั่นที่จะขยายผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยดำเนินงานต่อยอดจากปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมแล้วดังนี้ ผลการดำเนินงานในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง การดูแลรักษาทรัพยากรป่าชายเลน สอง การดูแลรักษาทรัพยากรทางทะเล สาม การแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง สี่ การพัฒนาและขับเคลื่อนกลไกการบริหารจัดการ การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง มีความสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม และแผนพัฒนาประเทศทุกระดับ ยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวมทั้งนโยบายสำคัญของรัฐบาล โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดที่ประชาชนจะได้รับจากการใช้จ่ายงบประมาณ และกรมจะนำงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรไปดำเนินการขับเคลื่อนการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง อันเป็นฐานเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ และจะนำข้อคิดเห็นและคำแนะนำของคณะกรรมาธิการทุกท่านไปปรับใช้ในการปฏิบัติงานให้บรรลุผลสัมฤทธิ์สูงสุดต่อไป